ท่านผู้ชมครับ Worldbox God Simulator เนี่ยเป็นการจำลองการใช้ชีวิตของมนุษย์หรือว่าเผ่าต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีการเดินเรืออยู่ในนั้นด้วยนะครับเท่าที่ผมสังเกตการเดินเรือเนี่ยท่านผู้ชมมันจะมีอะไรที่ผมสงสัยอยู่นะครับท่านผู้ชมรู้จักคลองไทยหรือเปล่าที่เขาจะเจาะคลองไอ้ตรงเนี้ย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 เนี่ยตรงเนี้ย เพื่อจะตัดนะครับให้เรือเนี่ยสามารถแล่นเข้าไป ทางฝั่งอินเดียได้ไวขึ้นนะครับแทนที่จะ เลาะตรงช่องแคบตรงนี้นะครับเห็นไหมเรือทุกคันจะต้องเลาะช่องแคบตรงนี้นะครับก็จะมีระยะทางที่เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเกิดจีนเขาขนสินค้าจากตรงนี้ใช่ปะแล้วก็เลาะลงมาตรงนี้ เขาจะต้องผ่านตรงนี้เพื่อที่จะทะลุน่านน้ำเพื่อไปผ่านคลองสุเอซเข้าไปในยุโรปถูกปะแต่ก็ไม่เคยมีโครงการอันนี้ในชีวิตจริงนะโครงการแบบว่าในไทยที่จะหั่นตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้เรือมันไปได้เร็วขึ้นนะครับจะผ่านประเทศไทยก็มีดราม่ามากมายนะครับมันไม่คุ้มทุนบ้างกลัวว่าประเทศเราจะถูกแบ่งเป็น2ส่วนบ้างอะไรแบบนี้มากมายนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีโครงการคิดที่จะทำกันเลยนะครับแล้วก็มีดราม่าอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวใต้คลิปนี้เดี๋ยวก็มีคนมาดราม่าเรื่องนี้อีกนะครับถ้าเกิดคลิปมันปังนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองดูเจาะคลองดูแล้วกันนะครับเราเจาะในชีวิตจริงไม่ได้เราก็เจาะในเกมนี่แหละนะมาดูกันว่าเรือมันจะเปลี่ยนมาจากที่มันลอดตรงนี้มันจะเปลี่ยนมาลอดตรงนี้หรือเปล่านะครับเรือที่มาจากด้านบนตรงนี้นะมาที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับ ลองเจาะดูนะครับประมาณตรงนี้แล้วกันตรงบ้านเนี่ย ขอรื้อบ้านหน่อยเรานะครับทำโครงการเจาะคลองจ้า นี่เป็นคลองน้ำลึกนะมาดูว่าเรือมันจะเปลี่ยนมาแล่นตรงนี้ไหม เฮ้ยเปลี่ยนว่ะเห็นจ้าๆเลยว่ามาตรงนี้แล่นออกตรงนี้ นี่มันประมวลผลนะครับเนี่ย โอ้คึกคักไม่มีใครพังล่างเลย เนี่ยคึกคักเลยนะครับโอ้โห เงินก็เข้าประเทศไทยนะเข้าประเทศไทยโอ้ค่าผ่านทางค่าผ่านทางค่าผ่านทางจ้าค่าผ่านทางจ้าก็เขาก็ไปที่ช่องแคบสุเอซกันใช่ไหม นี่นะครับ simulator นะครับเห็นเลยว่าอ้าว เขาก็ไปข้างล่างเหมือนกันนะมันเป็นการประมวลผลอะแต่ส่วนใหญ่ถ้ามาจากข้างบนเขาก็จะเลือกเส้นทางที่เร็วที่สุดใช่ไหม ก็เป็นเส้นทางเดินเรือนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับอันนี้แค่ทดลองในเกมนะอย่าดราม่ากันนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆปัจจัยที่มันทำไม่ได้นะครับอีกมากมายเลยเราไปหากันดูนะครับสำหรับการเจาะคลองตรงนี้นะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ได้เลยนะครับวันนี้มันเพียงแค่เกมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย